พรบนะคะคือประกันภาคบังคับคำว่าบังคับถ้าไม่ทำมีเสียค่าปรับอะไรไหมแล้วทำทำไมประกันภาคบังคับที่รถทุกคันที่จดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกหรือรถที่นำมาวิ่งในประเทศไทยทุกคันต้องจัดทำนะคะทำไว้เพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาลผู้ที่ประสบภัยจากรถและเป็นการการันตีกับโรงพยาบาลว่าผู้ประสบภัยจากรถรายนี้มีค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่เขาจะไปใช้สิทธิ์บัตรทองหรือสิทธิ์ข้าราชการอื่นๆนั่นเองค่ะและหากไม่ทำมีค่าปรับยังไงบ้างกรณีที่คนขับขับรถคันที่ไม่จัดทำประกันพรบและเกิดเหตุนะคะ เจ้าหน้าที่สามารถปรับได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทกรณีที่เจ้าของรถไม่จัดทำพรบเจ้าหน้าที่ก็สามารถปรับได้สูงสุดที่ หนึ่งหมื่น บาทเช่นเดียวกันหากคนขับกับเจ้าของรถเป็นคนเดียวกันเจ้าหน้าที่สามารถเรียกปรับได้สูงสุดถึง สองหมื่น บาทเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าค่าปรับสูงสุดของพรบนั้นไม่ธรรมดาเลยเพราะฉะนั้นอย่าลืมทำพรบติดรถเอาไว้นะคะเพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาลของเราเองรวมถึงคนที่เราไปละเมิดเขาด้วยขับขี่ปลอดภัยในทุกเส้นทางนะคะพี่เจนที่ปรึกษาประกันภัยรถยนต์ทีมอาจารย์แดงค่ะ